พ่อแท้ๆ นายณภัทร ทัวร์ลงไม่หยุด โผล่คอมเมนต์ไอจีกระทิง สืบเนื่องจากกรณีที่กระทิง ขุนณรงค์มีรายชื่อเป็นหนึ่งในแม่ทีมเอี่ยวคดีฟอเร็กซ์ ทรีดี ทางด้านรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กร ตัวแทนของกระทิง ขุนณรงค์นักแสดงในสังกัด เพื่อร้องขอความเป็นธรรม และใช้สิทธิแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ เนื่องจากมีกระแสสังคมโจมตีว่ากระทิงมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ ซึ่งในวันนี้กระทิงติดงานในกองละครไม่สามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่ได้เอง ล่าสุดมีอีกประเด็นที่ ฮือฮาไม่แพ้กัน เมื่อความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มกระทิงคือ โพสต์ผลงานการแสดงของเขาลงอินสตาแกรม ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์รอความจริงจากเขาก็พบว่าพระเอกหนุ่มสุดฮอต นายณภัทร เสียงสมบูรณ์ได้เข้าคอมเมนต์โพสต์นี้ด้วย โดยหนุ่มนายคอมเมนต์เป็นอีโมจิเบ่งกล้ามชูสองนิ้วและหัวใจสีแดง บ่งบอกว่าเป็นกำลังใจให้นั่นเองค่ะ โดยงานนี้ชาวเน็ตก็ได้คอมเมนต์ต่อว่าให้กำลังใจกันแบบนี้ไม่คิดไม่ได้เลย คงเป็นเรื่องละครละมั้ง ส่วนผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ ถ้าดาราคอเอาเร็วกว่านี้ชาวบ้านน่าจะได้ตื่นรู้กันก่อนที่มันจะเสียหายเป็นวงกว้าง แต่นี่ดาราพากันเงียบ นายณภัทรเปิดใจครั้งแรกดราม่าโฆษณาเนื้อจากพืช หลังโดนทัวร์ลงยับเอาเรื่องปากท้องคนมาทำคอนเทนต์ เจ้าตัวเผยเสียใจไม่มีเจตนาที่ไม่ดี ขอโทษที่ทำให้กระทบจิตใจ ทำเอาทัวร์ลงยับจนตอนนี้เจ้าตัวช็อกเลยทีเดียว สำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรที่ล่าสุดโดนทัวร์ลง ในกรณีที่ออกมาโพสต์โปรโมทสินค้าเนื้อที่ทำจากพืช ในช่วงที่หมูปรับราคาขึ้น ในตอนนี้ข้อความว่าถ้าเนื้อหมูขึ้นราคา ลองหันมากินเนื้อจากพืชแทนนะครับ อร่อยดีต่อสุขภาพปราศจากความกังวล นักเก็ตไก่จากพืชหมูกรอบจากพืช ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพราะถูกมองว่าไม่ควรเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาโพสต์เป็นโฆษณาเพื่อขายของแบบนี้